สำบายดี สวัสดีครับผม บ่าวปีเตอร์มาอัปเดตถนนเมืองไทยทุกคน ตอนนี้ บ่าวปีเตอร์มาเก็บภาพบรรยากาศถนนนะครับผมนะ มาจาก เส้นทางนี้เนาะ มาจากเดอะมอลล์นะครับผม แล้วก็ท่าพระนะครับผม ก็ยาวเลยนะครับผม ไปทุกคนรับชมเลยครับผม ถนนนี้มาจาก ซีคอนเนาะ บางแคนะครับผม จากอ้อมน้อยอ้อมใหญ่ทุกคน นี่แหละเส้นนี้ตรงไปเลยนะครับผม โอ้โห ตอนนี้ก็หน้าฝนด้วยทุกคน ตอนนี้เป็นหน้าฝนด้วยนะครับผม ฝนตก ช่วงเย็นนี่เนาะ แรงมากทุกคน โอ้โห บรรยากาศสวยงามมากๆ เลยพี่น้อง ถนนเมืองไทย โอ้โห บ่าวปีเตอร์มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเด้อครับผม และทักทาย FC บ่าวปีเตอร์ด้วยนะครับผม ถ้าเสียงดังก็ขออภัยนำเด้อครับผม ด้านหลังบ่าวปีเตอร์นี่จะเป็นวงเวียนใหญ่ทุกคน ไปรับชมเลยครับ ตรงนี้ทุกคนเป็นสามแยกนะครับนะ ทุกคน โอ้โห วงเวียนใหญ่ทุกคน นี่สามแยกทุกคน อ๋อ สี่แยกนะครับ เอา เจ็ดก่อ นี่บรรยากาศฝนตกพี่น้อง ถนนเมืองไทยก็สวยมากทุกคนเอ๋ย โอ้โห เห็นบ่ ตอนแรกว่าฝนบ่ตก บ่าวปีเตอร์จะเข้าไป สวนเนาะ ไปเล่น เดินชมบรรยากาศสวนอยู่ในวงเวียนนะครับผม จะมีสวนเนาะ มีดอกไม้นะครับผม มีต้นไม้ครับผม มีดอกไม้นะครับ ปลูกไว้อยู่นะครับผม ว้าว นี่ จะถ่ายให้พี่น้องได้รับชมนะ วงเวียนนะครับผม สวยมากทุกคน นี่ รถมามี เยอะมากทุกคนตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวบ่าวปีเตอร์ไปอัปเดตนะครับผม ตรงนี้จะเป็นไอคอนสยามทุกคน นะครับ ตรงนี้เป็นไอคอนสยามนะครับผม ว้าว โอ้ ไปทุกคน ไปรับชมต่อเลยครับ บ่าวปีเตอร์เดินรอบๆ ทุกคน โอ้ ตอนนี้ก็ฝนตกพี่น้องเอ๋ย บ่าวปีเตอร์ก็ลุยฝนเลยทุกคน อ๋อ นี่ เห็นบ่ทุกคน นี่ป้ายโฆษณาใหญ่มากทุกคน กำลังก่อสร้างใหม่ติดตั้ง โห ใหญ่ทุกคนเอ๋ย เห็นบ่ เห็นบ่ทุกคน วงเวียนครับ นี่ นี่ตรงนี้เห็นบ่ทุกคน ตรงนี้กำลังก่อสร้างนะครับผม รถไฟฟ้าสายสีม่วงเนาะ MRT นะครับผม บ่าวปีเตอร์พูดผิดก็ขออภัยเด้อครับผม เห็นบ่ เป็นลูกศรนะครับผม ตรงนี้นะครับผมนะ กำลังเจาะเป็นอุโมงค์นะครับผม อุโมงค์ใต้ดินนะครับผม โอ้โห พี่น้องครับผม เมืองไทยพัฒนารวดเร็วมากทุกคน อ๋อ นี่เห็นบ่ มีพนักงาน สุดยอดจริงๆ ครับ โอ้โห นี่เห็นบ่ทุกคน เป็นอุโมงค์ใต้ดินทุกคนเลย รถไฟสายสีม่วงนะครับผม ก็จะเปิดเร็วๆ เนาะ ประมาณอีก 2 ปีทุกคน 2 ปี 3 ปีนะครับนะ ก็ประมาณ 2570 เนาะ 71 นะครับ ประมาณนี้เนาะทุกคน นี่เห็นบ่ อ๋อ มีพนักงานเนาะ เบิ่งให้เบิ่งรอบพี่น้องเอ้ย นี่จะเป็นวงเวียนทุกคน สวยมากเลยครับ ว้าว อันนี้มาอัปเดตถนนเมืองไทยเนาะ แล้วก็เส้นทางรถไฟกำลังก่อสร้างอยู่ ตอนนี้กำลังปรับสถานที่นะครับผม น่าจะไปตู้นตรงนู้นเลยครับผม ทุกคน ฝั่งนี้ก็น่าจะมาจากนู้นนะครับผมนะ สะพานพระปกเกล้านะครับ สะพานพุทธนะครับ เส้นนี้นะครับผม ก็จะลอดแม่น้ำเจ้าพระยาทุกคน อ๋อ นี่ ฝั่งนี้ นี่แหละเมืองไทย สุดยอดจริงๆ ครับผม บ่าวปีเตอร์อยู่ข้างบนเนาะ ตอนนี้ก็ฝนลงเม็ดด้วยทุกคน โอ้ มาอีก 3 ปีทุกคน ได้ใช้บริการเนาะ รถไฟสายสีม่วงนะครับผม โอ้โห พากันวิ่งเลยทุกคน ว้าว อันนี้จะไปพระประแดงเนาะ พระประแดงทุกคน เส้นนี้ที่สถานีรถไฟเนาะ ไปพระประแดงทุกคน ฝั่งนู้นจะกำลังปรับสถานที่แล้วก็ก่อสร้างอยู่ทุกคน ฝั่งนู้นนะครับ ไปทุกคนรับชมข้างล่างเลยครับผม นี่เห็นบ่ กำลังวางเครื่องอุปกรณ์เนาะ กำลังจะก่อสร้างทุกคน อันนี้บ่าวปีเตอร์มาอัปเดตถนนอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ถนนลาดหญ้าซอย 1 เพชรพร้อมนะครับผม เพชรพร้อม เพชรพร้อมนะครับ ตรงนี้จะเป็นสถานีรถเมล์นะครับผมนะ ป้ายรถเมล์ทุกคน นี่บ่าวปีเตอร์มาอัปเดตถนนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งจากไอคอนสยามทุกคน โอ้ย บ่าวปีเตอร์ขึ้นมาสะพานลอยฮอบเลยทุกคนเอ้ย โอ้ ตอนนี้ฝนตกอยู่ทุกคนเอ้ย ไปไสมาไสก็ลำบากทุกคน โอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้ สวยมากๆ เลยทุกคน อีกด้านหลังบ่าวปีเตอร์ก็จะเป็นวงเวียนใหญ่นะครับ อันนี้ลาดหญ้าซอย 1 ครับผม เพชรพร้อมนะครับ แล้วก็ซอย 9 ซอย 10 แล้วก็แยกท่าเรือดินแดงนะครับผม โน่นนะครับ นี่ทุกคน โอ้ บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจกับบ่าวปีเตอร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ